สวัสดีครับ วันนี้เรา เดินทางมาตามหมายดังของดนัทเขานะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้เรา มาตกด้วยระยะ36ไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ขอนะครับ ไม้แรกก็ลงน้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันหน่อยว่ามันจะปลาอะไรตัวแรกจะมาต้อนรับแขกเราวันนี้ มาแล้ว
ครับตะเพียนตัวแรก หมายที่สองเลยครับ
หมายแรกก็ ลงปุ๊บก็กินปั๊บเลยครับหมายนี้ก็ ถือว่าปลาก็เยอะพอสมควรครับอุดมสมบูรณ์มากครับคลองนี้ ปลาเข้าไวมากเลยวันนี้ ลงปุ๊บก็กินปั๊บเลยนะครับ ไซส์เล็กๆ มาแล้วนะครับ ไหลลงครับ มาอีกแล้วตะเพียนไซส์สวยๆ วัดวืดนะครับมาดอกนี้พลาด เป็นปลาตะเพียนเนี่ยครับเป็นปลารับแขกมีอาการครับนิดๆตะเพียนอีกเช่นเคยครับผม ไซส์แดดเดียวครับ แต่ก็ไม่ถือเป็นอุปสรรคมากครับ ไปแล้วสวยๆอีกไหมนั่นนะครับมาแล้วครับตะเพียนไซส์สวยๆนี่แหละครับผม เรียบร้อยครับหลุด เสียดายมากมัวแต่ถ่ายรูป ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าอยากได้รูป ส่วนใหญ่ปลามักจะหลุด ปกติ ตั้งทุ่นไว้เผื่ออยู่แล้วแต่ รู้สึกมันจะแปลกๆโอ้โห มาแล้วแก้มช้ำสวยๆเลยครับ แก้มช้ำตัวสวยมาก นี่ครับ ถ้าชักเกอร์เข้ามากวนเหยื่อนะครับผมจะใช้เกี่ยวขนมปังชิ้นอย่างเดียวนะครับ โดยที่เราไม่หุ้มเหยื่อเข้าไปนะครับมันพอช่วยได้ระดับหนึ่งครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่ามันจะได้ผลไหม มันก็จะเหวี่ยงเหยื่อยากหน่อยนะครับ ลมแรงด้วยแล้วก็ไม่มีเหยื่อไปถ่วงน้ำหนัก มาแล้วเป็นไงครับผม เป็นไงครับขนมปังล้วนๆ แก้เกมหน่อย ปลานิลไซส์สวยก็มา ลากลงไปอีกแล้ว ตะเพียนไซส์สวยเลยนะครับ ก็พอได้ครับไซส์นี้ พอได้ผ่าหลังครับ
ยืมไปนี่หน่อย3 เมตรใช่ไหม อันนี้3 เมตร
นั่นครับตะเพียนไซส์สวยๆครับ มาไหม
เนี่ยปลาอยู่ข้างๆ
โอ้โหมาอย่างนี้หลุดยากครับผม โดนทั้งปากทั้งครีบเลย เต็มเต็ม เอา หลุดครับ โดนแล้วครับ อะไรเนี่ย โอ้ ธรรมชาติยังสมบูรณ์มากครับเนี่ย โอ้โห หลุด พลาดนะครับหลุดเลย ไหนอะไรเนี่ยอ๋อปลานิล ตรงไหน
หลุมนู่นใต้สะพานนู่น
เฮ้ยร้อนอ้วนอย่าไปอ้วนนั่งนี่ก่อน
เนี่ยจะไปเอาปลา
มันร้อนเนี่ยนั่งตรงนี้ก่อนอ้วน รู้ได้ไงมันร้อน อ้วน มันร้อน อู้อย่าไป เนี่ยนะ อ้วนเอาร่มติดไปด้วยอ้วน มาใหม่ครับเมื่อกี้หลุดใช่ไหมเอาใหม่ใหม่ ตัวนี้ไม่พลาด แล้ว สายขาดครับ อะไรเนี่ยแก้มช้ำอ๋อยี่สก มาครับตะเพียนสวยๆ มาครับตะเพียนไซส์ที่สวยครับ ไซส์ดีเลยตัวนี้ นี่ครับ ไซส์ได้สวยเลย นั่งอยู่นี่ไหมมานั่งตกอยู่ใกล้ๆดูเงี้ยร่มๆไปตรงมันร้อน
ไม่เป็นไรปลาเยอะเมียทนได้อย่างนี้เมียไม่ได้ปลา
โอ้ได้ปลาไม่ถึง5 ตัวปลาเยอะขนาด
ไม่งั้นเมียได้วัดตลอดเลยพูดเมียขยับตลอดเลย
ได้ตัววะล่ะไม่ได้ตัวไปนั่งตากแดดอยู่ด้วย
อืม
ไปเมื่อกี้ได้กี่ตัว 2
ปลาขยงตัวนึงเมียได้ปลาขยง ข้างลายสวยๆปลาขยงที่ข้างลายใช่ไหม
อืม
พิษสงเยอะนะปลาขยงอ่ะ
ติดเต็มปากไหม เต็ม
ใช้ทำปลาส้ม
ได้หลายตัวนะไซเนี่ย มีใหญ่กว่านี้อีก มัวแต่เผลอนะครับหันไปมองเมีย ปลากินไป 2-3 รอบแล้ว
แล้ว
สวัสดีครับ
ยังไงบ้างหมาไหม
ใช้ได้ใช้ได้
ตัวใหญ่
ขาดตัวนึงอ่ะ
ตัวใหญ่เข้าไหม
เข้ามาตัวหนึ่งขาด
เอ้าสายหน้าเท่าไหร่ สายหน้า3.0เท่านั้นนะหมายเนี้ย เยอะไหม
ก็พอได้อยู่
แต่ว่าตัวใหญ่มาอยู่ใช่ไหม
ใช่มีตัวใหญ่เข้าอยู่ พอแล้วมีไม่เข้าหรอก เห็นปะนิ่มนะ
ไหน
ไปไม่ถึงกับสวยมากแต่ก็ใหญ่อยู่นะ
โอ้อ๋อโอเค
วันนี้ถือข้าวหลิวมาป่ะ
มาอยู่5.5.4ทำไมอ่ะมานั่งเล่นเดี๋ยว
นั่งหย่อนตรงนี้ไง
มีอยู่นะสายเอามาแต่ว่าไม่มีทุ่นแต่ว่า
ทุนเอาเนี้ยทุนผมใช้เนี่ย
เดี๋ยวนั่งตกช่วยตกเล่นก็ได้ ผม 3.6นะ
เดี๋ยว 3.6
ไม่หยุดนะผม
นายาวันนี้ทำงาน ทำไอ้นี้อยู่อะไรวะไอ้ชุดเคลื่อนที่เร็วอะ
อ๋อ โอเคเรียนแล้ว มาของใหญ่มาแล้วครับ อือหือ สวยสวยสวย
สายสวยแต่สายเล็กนะครับ
สวิ งได้ใช้งานแล้ว กล้องดีๆ
โอ้โหโทษอะไรตอนนี้ไม่รับหรอก
ไอ้มาโทรทำไมตอนนี้
เรียบร้อย yes
<laughs>
yeah
โชว์กล้อง สวย
สายสวยสายสวย เสียวหลุดที่หายได้จับ
ไอ้โลกว่าอยู่
ไซโลประมาณไซโล
โลอยู่
ตัวนิดๆ
สายเล็กก็เลยไม่กล้ายื่นมานานใช่ไหมเดี๋ยวผมผันกล้องให้ นี่ฮะ สายสวยครับ <laughs>
สายสวยครับสายสวย
น่าจะโลกว่าอยู่
น่าจะโลกว่าครับ
โอเค
พอได้หายเหงาอยู่วันนี้ โอเคขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับเดี๋ยวปลาหลุด
<laughs> โอเค
วันนี้มาสองแรงแข็งคันนะครับ กับนัท
<laughs>
วันนี้สองแรงบวกสองแรงบวก
ไม่ได้เจตนาจะมานี่นะไม่ได้ตั้งใจ ไปตีไปช่อนนะครับถือคันสลิดมาด้วย
ทางผ่านทางผ่าน
ยาวเกินเหตุ คันสลิด 5.4 มา ก็พอยังขอทูไทยได้
วันนี้หลิวจำเป็นครับ
ครับ
เดี๋ยวยกขึ้นสูงนิดนึง อันนี้แก้มช้ำนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยครับผม
โอ้โห
โอ้ดูเทียบ
ไม่เคยเห็นแก้มช้ำใหญ่ขนาดนี้
ครับดูเทียบกับฝ่ามือผมนะครับดูขนาดตัวครับใหญ่มากครับ
ตอนแรกนึกว่าปลากระสูบ
ไข่เต็มท้องเลยตัวเนี้ย ใช่โอ้โหเป็นตั้งแต่ตกมานี่
ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยครับใหญ่มากๆโอ้โหตกใจนึกว่าแต่ปลากระสูบครับผมโอ้ใหญ่จริงๆ
ใหญ่สุดที่ ตกใจเลยเมื่อกี้
เบ็ดจริง
ถอนอย่างนี้ก็โดนสิครับโอ้ยนะก๊อกใส่ดีทุกตัวเลย
โอ้โห โอ้ย ทำไมตะเพียนไซส์ไม่สวยฝั่งนู้นนะ มันอยู่กับไอ้ตอไม้เลยนี่หว่าตะเพียน
ใช่ ใส่ดีทุกตัวเลยหลังๆเนี่ย
ใช่มันอยู่ตอนนั้นไซส์หมดไซส์นี้หมดเลยตะเพียน
เนี่ยไซส์ดีทุกตัวเลยครับมุมนี้